โดม ปกรณ์ลัมออกมายอมรับเป็นคนคอมเมนต์ข้อความดังกล่าว ไม่ทราบจริงๆว่าเป็นลูกคุณหญิงหน่อย ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าวันนั้นกึ่มๆ เรียกได้ว่างานเข้าเต็มๆค่ะสำหรับคุณโดมปกรณ์ลัมสามีของเมทัลนะคะ หลังจากล่าสุดค่ะมีเรื่องราวดราม่าจากกรณีที่ทางด้านดิววีรพัฒน์ได้โพสต์ภาพน้องจินนี่ยศสุดาลีลาปัญญาเลิศ ลูกสาวของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ แต่จากนั้นพบว่านักร้องดังอย่างโดมปกรณ์ลัมค่ะ ได้เข้าไปในคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยข้อความที่มีลักษณะคุกคามทางเพศ จนหลายคนก็ต่างตกใจว่าคุณโดมนั้นคอมเมนต์จริงๆ หรือว่าเป็นแอดมินกันแน่ โดยในโพสต์นั้นดิววีรพัฒน์ก็ได้ลงภาพน้องจินนี่พร้อมข้อความสั้นๆว่าแม่หน่อยครับ ก่อนที่ต่อมาโดมปกรณ์ลัมจะคอมเมนต์ว่าดูไปดูมาแล้วเริ่มจุดๆๆแล้วนะ เจอแบบนี้ชาวเน็ตก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยล่ะค่ะ จนเรื่องราวบานปลายเกิดขึ้น โดยทางด้านโดมปกรณ์ลัมเองต้องออกมาอัดคลิปขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากมีการเช็คกับทางแอดมินทั้ง 7 คนแล้ว ก็ทราบว่าเป็นตนเองที่น่าจะเป็นคนคอมเมนต์ข้อความดังกล่าว จนเกิดเป็นประเด็นเกิดขึ้นมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรลองไปฟังจากปากคุณโดมปกรณ์ลัมกันดูค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับอันดับแรกเองผมอยากจะชี้แจงเรื่องที่โพสต์นะครับ ก็อยากจะขอโทษก่อนเลยนะครับหลังจากไปไล่เลียงไทม์ไลน์โทรหาแอดมินนะครับซึ่งผมมีอยู่7คนนะครับก็ ทราบเรื่องมาแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะ น่าจะเป็นผมเองนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็มีการกินเลี้ยงปีใหม่กันแล้วก็ ผมเนี่ย ไม่ทราบเลยว่าน้องผู้หญิงในรูปเนี่ยเป็นใคร และบวกกับผมกับทางดิวเนี่ยเราจะโพสต์นะครับแซวกันเรื่องภาพที่ทางพี่ดิวแกโพสต์เรื่องเกี่ยวกับสาวๆแกก็จะชอบโพสต์รูปสาวๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็ไปโพสต์ในรูปนั้นแต่อาจจะใช้ถ้อยคำที่ผมว่าไม่ได้เลยไม่เหมาะสมเลยก็อาจจะเพราะเรา กึ่มๆแล้วด้วยอย่างเงี้ยครับพอตื่นมามารู้ก็ไม่คิดเลยว่าเป็นตัวเองเพราะว่าหนึ่งผม เป็นคนให้เกียรติผู้หญิงนะครับแล้วก็ ไม่เคยโพสต์ในมุมแบบหยาบคายอะไรถึงขนาดนี้แต่ด้วยตัวเองก็อย่างที่บอกว่าแซวกับคุณดิวอยู่ตลอดอยู่แล้วนะกับพี่ดิวนะครับเพราะถ้าเกิดใครตามเพจดิวเนี่ยก็จะทราบว่าเขาจะมีการลงรูป ของ ผู้หญิงในทำนองแบบนี้ซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นแค่อีกหนึ่งรูปที่เขาโพสต์และเข้าไปแซว แต่พอตอนหลังมารู้ความจริงเนี่ยโอ้โหรู้สึก ตกใจมากนะครับแล้วก็ต้องขอโทษจากใจจริงเลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ย อย่าไปดึงผมไปเกี่ยวกับการเมืองหรืออะไรเลย เพราะว่า ผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยนะครับ ผมเป็น นักร้องนะครับ เป็นศิลปินคนทำงานวงการบันเทิงมันคือคนละเรื่องเลย มันเลยทำให้ผมเนี่ยไม่รู้ว่า น้องผู้หญิงท่านนี้เขาคือใครนะครับ ก็อยากจะใช้คลิปนี้นะครับ ชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ ก็ น่าจะเคลียร์นะครับ ส่วนทางผมเดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับมาติดต่อนะครับ ไปทาง คุณหญิงนะครับ และอยากจะขอโทษแกด้วยนะครับ ที่เกิดความผิดพลาดแบบนี้ ครับผม
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ